24 ชั่วโมงสุดท้าย เป็นไงบ้างแม่
ไม่เป็นไร เมื่อคืนนอนไม่ได้เลยอ่ะนอนไม่หลับ
ตื่นเต้นเหรอ
เออ นอนไม่หลับนอนไป3 ชั่วโมง
จะคลอดแล้วนะคะผมจะคลอดแล้วก็ต้องมาเตรียมกระเป๋าสำหรับไปคลอดนะครับก็คืออุปกรณ์ต่างๆที่จะต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะไปอยู่ที่โรงพยาบาล4 วัน 3 คืนนะครับ
ในกรณีที่ผ่าคลอด
ก็เดี๋ยวมาดูว่าของที่จะเอาไปนะครับมีอะไรบ้าง
มันมีเริ่มจากของพ่อแม่ก่อนเนาะก็คือเสื้อผ้าของใช้ส่วนตัวต่างๆแชมพูแปรงสีฟันยาสีฟันผ้าเช็ดตัวเนี่ยบางที่ก็มีให้บางที่ก็ไม่มีให้แล้วก็กล้องถ่ายรูปแล้วก็อุปกรณ์ชาร์จแบตสำคัญมาก
ก็
อย่างแรกที่แม่จะเอาเข้ากระเป๋าเลยก็คือพ็อปถ่ายรูปลูก
นี่คืออะไรฉากหลัง
ฉากหลังนั้นมาพร้อมชุดด้วยนะ
ถ่ายรูปเด็กสิ่งที่จำเป็นเหรอ
แชร์พ็อปต่างๆที่เราจะถ่ายรูปลูกนี่
อันนี้อะไร
ชุดกระต่ายไม่รู้ว่าจะใส่ได้หรือเปล่าด้วยซ้ำ
ก็คือจริงๆแล้วอ่ะเราได้เสื้อผ้ามาเยอะมากเลยจากเพื่อนๆนะครับด้วยความที่มีลูกที่หลังนะครับก็เพื่อนๆก็ส่งเสื้อผ้ามาให้ใส่2 ปีไม่ซ้ำยังไม่หมดนะฮะตอนนี้ เยอะมากเราประหยัดไปได้เยอะอยู่นะฮะประหยัดไปได้พอสมควรเลย
ไม่ใช่แค่เสื้อผ้าที่ได้มาเราแทบไม่ได้ซื้ออะไรเลยดีกว่า
เอาจริงๆเราซื้อแค่ขวดนม
กับตู้อบ
ตู้อบขวดนม
แปรงล้างขวดนม
แปรงล้างขวดนม
แค่นี้แค่นี้จริงๆ
คาร์ซีทก็คือมีเพื่อนส่งมาให้
เบาะที่นอน่ของเล่นต่างๆ
เบาะตางๆก็คือเราได้ของจากเพื่อนๆมาเยอะมากนะฮะแค่อยากจะบอกว่าไม่รับเสื้อผ้าแล้วนะฮะไม่ต้องส่งมานะครับ ก็อ่ะจัดของ
นี่มาที่ของของลูกก่อนทางโรงพยาบาลแจ้งมาว่าระหว่างที่พักที่นู่นเสื้อผ้าและผ้าอ้อมเขามีให้แต่ว่าเขาให้เราเอาไปเผื่อสำหรับวันที่กลับแพมเพิร์สลูกแล้วก็ชุดที่จะใส่กลับ
เพื่อนต้องเอาไปด้วยเหรอแต่บ้านเรากับโรงพยาบาล10 นาทีเอง
ยังไงก็ต้องเผื่อไปสักนิดนึงแหละแหม ระหว่างที่อยู่โรงพยาบาลผ้าห่ออะไรเนี่ยเขาก็มีให้เนาะแต่ว่าอันนี้เราใช้สำหรับวันกลับก็มีผ้าห่อลูกเอาไป2 ผืน
ผ้าห่อเด็กแรกเกิดนะฮะห่อให้เป็นฟาโรห์ มัมมี่
ให้เขารู้สึกอบอุ่น
มัมมี่เด็กก็มี
เสื้อผ้าใส่กลับอันนี้เป็นปัญหา กันมาเป็นชุดใส่กลับชุดเดียวเนี่ยแหละแต่แม่เลือกไว้ประมาณทั้งหมด7 ชุด
ไหนเอามาโชว์หน่อยนี่อันนี้
มีข้อความ มีก็เท่มีฮูด
มันใส่ได้หรอวะเด็กแรกเกิดไม่ใหญ่ไปหรออ๋อลืมฮะนี่กระเป๋าที่ใส่ไปของไปโรงพยาบาลนะครับยี่ห้อ
ไม่รู้อ่ะ
CMC ครับเป็นยี่ห้อกลองนะฮะพี่ชัยนะครับเจ้าของ CMC ส่งมาให้ใช้แล้วก็ติดโควิดซะก่อนนะฮะก็เลยยังไม่ได้ใช้นะครับมันคือกระเป๋าใส่กลองใส่สแนร์นะครับผม จริงๆข้างในมีบุมานะครับแล้วก็เราเอาบุออกไปแล้วใหญ่มากๆเลยนะครับนี่นะฮะ รูดซิปปิดด้านข้างนี้นะฮะ เนี่ยโฆษณาซะเลยนะฮะ แม่เลือกได้หรือยัง
ยังไม่เลือกเดี๋ยวค่อยเลือกทีหลังเลือกในคลิปไม่ทันแน่นอน
เฮ้ยต้องเลือกมาอันนึงว่ะ
จริงเหรอ ปวดปาใจร้ายมากเลยอ่ะ
งั้นก็ไม่เสร็จสักทีอ่ะแม่
เป็นฮิปสเตอร์
เอานี้เหรอมันใส่ไม่ได้มันใหญ่ไปขามันสั้นแค่นี้เอง
ทำไมอ่ะเขาชอบ นะ แต่นี่เขาเขียน size newborn อ่ะ
ก็คือเดี๋ยวเราเก็บทั้ง3ชุดเลยปะ
ชุดนิดเดียวเองจะเอาไปกี่ชุดก็ได้ ตัวเล็กนิดเดียวนี่ไงกระเป๋านี้
เฮ้ยบ้าน่ะนั่นกระเป๋าดีมีคุณภาพอีกแล้วนี่ครับ โอเคชิ้นต่อไปเวททิชชู่ผ้าอ้อมสารพัดประโยชน์
อันนี้คือเครื่องปั๊มนม
ที่โรงพยาบาลบอกว่าคุณแม่ตอนคลอดใหม่ๆจะยังไม่มีน้ำนมแล้วก็เพิ่งรู้ว่าเด็กแรกเกิดนะไม่กินอะไรเลยได้7 วันอันนี้ตามข้อมูลที่เขาให้มานะ
แล้วก็สำหรับคุณแม่ผ่าคลอดอันนี้ก็คือผ้ารัดหน้าท้อง
อะไรอีก
ขวดนมลูก2 อัน
โอเคน่าจะครบแล้วนะ ไปโรงพยาบาลแล้ว ที่โรงพยาบาลนัดประมาณ 6:30 นนะครับเป็นไงตื่นเต้นไหม
หิวมากเลย
เขาให้งดข้าวงดน้ำนะครับตั้งแต่เที่ยงคืน
กว่าจะได้กินข้าวนะห่วงยิ่งกว่าเจ็บแผลคือห่วงหิวข้าวเนี่ย
จึง อีก1 ชั่วโมง
อีกครึ่งชั่วโมงเข้าห้องแล้ว
ตื่นเต้นไหม
หลอนแล้ว <laughs> พยาบาลบอกว่าพุงใหญ่มาก
แม่ ตื่นเต้นมากเลยครับผมอยู่คนเดียวเลยตรงนี้ ใกล้แล้ว
เดี๋ยวน้ำหนักน้องพยาบาลชั่งที่แผนกเด็กอ่อนชั้น3นะคะคุณแม่ถ่ายรูปคู่กับน้องนะคะ
อืม <laughs> มาแล้วคนเก่ง
ตอนยังไม่เห็นลูกอ่ะเขาบอกว่าออกดึงออกมาใช่ปะมันก็โล่งพุงอะค่ะแล้วก็ได้ยินเสียงแอะ แอะ อย่างเงี้ย แล้วก็เห็นเขาเช็ดลูกอยู่ข้างๆแต่มองไม่เห็นตัวก็อยากเห็นหนูก็ชูมืออย่างนี้ใช่ปะ ลูกก็ยกมือขึ้นมาเห็นแต่มืออย่างนี้ลูกตาย โผล่มือมาให้ดู แค่นั้น แล้วลูกก็ร้องดังมากเลยอะร้องตลอดเวลา อ๋อ สภาพเป็นยังไงมั่ง ตอนที่เขาบอกว่าขอเอาลูกออกไปที่ห้องเด็กนะหนูก็บอกว่าเดี๋ยวป๊าป๊าร้องไห้แน่เลย ป๊าป๊าร้องไห้หรือเปล่า หนาวมากขอนอนห่มผ้าก่อน
โอเคไปนอนไปนอน
เสียงอะไรเสียงเล็กเสียงน้อยครับนี่ดูป๊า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 ยืนรออยู่ข้างนอกสงสารป๊าป๊าจัง
มารับคินกลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านแล้วทำมันอยู่ไหนถ่ายมันสิ ถ่ายมันสิ
กำลังกลับบ้านครับ กำลังพาน้องคินคินกลับบ้าน นะ น้องคิน
ฮัลโหล ถึงบ้านแล้วครับไอ้อ้วนแก้มยุ้ย
กลับหลับหลับอยู่ครับ โอ้โหเบ่งอึหรือเปล่าป๊าป๊าตื่นเต้นไหมเดี๋ยววันนี้ป๊าป๊าจะได้จับลูกครั้งแรก
ใช่
เพราะว่าอะไรป๊าป๊า
เพราะว่าที่โรงพยาบาลเขาไม่ให้คุณพ่อเข้าไปหาลูกนะครับเพราะว่าโควิด
คือตั้งแต่ผ่าคลอดเนี่ยพอคลอดเสร็จปุ๊บเขาก็เอาลูกออกมาให้ป๊าป๊าดูก่อนเนาะแล้วคราวนี้ก็ไม่ให้เยี่ยมแล้วแม่ก็ได้เข้าไปคนเดียวเข้าไปให้นมวันละ3 ครั้งแค่นั้นเพราะว่าเขากลัวลูกติดโควิด ป๊าป๊าก็ไม่ได้แตะลูกเลย3 วันใจจะขาดแล้ว เดี๋ยวเราจะส่งมอบเบบีให้ป๊าป๊าอุ้มเป็นครั้งแรก ท้อง เอาเข้าเอาเข้า โอเค มันเป็นยังไง
น่ารัก อืมอืมอะไร อืมอืม
ลูกคุยเก่ง